วันนี้เรามาชมไม้ใหม่ของที่สวนกันครับ ตัวนี้เป็นเสน่ห์จันทร์ตัวใหม่ที่ถูกผสมขึ้นมาจากสวน Forest Hut Garden นะครับ ตัวนี้ให้ชื่อว่าเสน่ห์จันทร์มงกุฎมรกต Homalomena Emerald Crown Variegated ไม้ตัวนี้นะครับเป็นไม้ด่างเหลืองเนาะเขาจะตัดกับสีเขียวเข้มของใบเลย แล้วก็ตัวใบเนี่ยครับเขาจะชี้ขึ้นนะครับ มีความหนาแข็งนะครับ ก้านก็จะแข็งเนาะฟอร์มใบเนี่ยลักษณะคล้ายๆเหมือนปีกของมงกุฎเลย เวลาเขาขึ้นฟอร์มชั้นสวยงามนะครับ ตัวนี้ครับจริงๆจะบอกว่าเป็นไม้ที่ถูกผสมที่สวน Forest Hut Garden จากหลากหลายสายพันธุ์นะครับ แล้วก็คัดมานะครับว่ามีอัตลักษณ์ที่โดดเด่น ไม่ได้เหมือนกับต้นอื่นๆในฝักเนาะ หน้าไม้แบบนี้ครับทำมาได้เพียงหนึ่งเดียวจากลูกไม้ทั้งหมดในสวนเลยนะครับ แล้วก็ผมมองว่าการทำหน้าไม้แบบนี้ก็จะทำได้ไม่ง่ายนักนะครับ ทั้งฟอร์มใบทั้งความหนาของใบ แล้วก็เรื่องของก้านกาบสีชมพู ความพิเศษอีกอย่างก็คือ ตอนเล็กๆเนี่ยครับถ้าเราสังเกตดีๆนะครับเสน่ห์จันทร์มงกุฎมรกตเนี่ยเวลาเราเอาไปวางรวมกับเสน่ห์จันทร์ตัวอื่นนะครับ เราจะสังเกตได้เลยว่าเขาจะใบแข็งแล้วก็เขียวเข้ม แล้วก็กาบชมพูนะครับ ค่อนข้างชัดเจนเลย แตกต่างจากตัวอื่นทำให้เราสามารถแยกออกได้เลยว่าตัวนี้คือเสน่ห์จันทร์มงกุฎมรกต ด้วยความที่เขากาบสีชมพูครับ ตอนนี้ก็ต้องมาดูว่าด้วยสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนอากาศเปลี่ยนอุณหภูมิที่เปลี่ยนเนี่ยมันจะสามารถทำให้เขามีสีอื่นเพิ่มขึ้นที่เฉดใบเขาได้ไหมนะครับ ยังไงก็ฝากติดตาม ไม้เสน่ห์จันทร์มงกุฎมรกตของสวน Forest Hut Garden ด้วยนะครับ